ครับเราต้องไปตรวจสอบสภาพอากาศในวันพรุ่งนี้กันสักหน่อยนะครับเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนคงวางแผนที่จะออกเดินทางไปท่องเที่ยวกันนะครับพรุ่งนี้นะครับทางภาคไหนเหมาะสมสำหรับการท่องเที่ยวนะครับต้องไปสอบถามสองฝาแฝดพี่น้องพยากรณ์ของเรานะครับน้องแตงและน้องเตยในลมฟ้าพยากรณ์ครับ
ช่วงนี้เนี่ยพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำในหลายพื้นที่เลยนะแตง
ใช่มาเที่ยวทะเลหลบพายุก็ดีเหมือนกันนะเตย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับลมฟ้าพยากรณ์เพื่อการท่องเที่ยวกับพวกเราสองคนแต่ค่ะ
และเตยค่ะ
คุณผู้ชมคะหน้าร้อนแบบนี้นะคะ เราสองคนอยากชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวทะเลคลายร้อนกันค่ะ เพราะว่าเดือนมีนาคมแบบนี้คลื่นลมไม่แรงมากค่ะ
ค่ะใครจะมาเที่ยวภาคใต้ฝั่งอันดามันนะแตงกรมอุตุบอกว่าช่วงนี้อากาศเป็นใจค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วก็คลื่นลมสงบ ซึ่งหมู่เกาะสวยๆทางฝั่งอันดามันเนี่ยก็มีเยอะแยะเลยนะคะ อย่างหมู่เกาะพีพีหมู่เกาะซีริน หมู่เกาะซิมิลัน แล้วก็อีกเพียบเลยล่ะค่ะ
ค่ะ ส่วนทะเลภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนบนนะคะ ก็ไปเที่ยวได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าคลื่นลมสงบแล้วก็มีฝนน้อย ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะคะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปค่ะ คลื่นลมอาจจะแรงหน่อยนะคะ มาเที่ยวทะเลก็ต้องระวังกันค่ะ
ค่ะก็ต้องเตรียมครีมกันแดดหมวกร่มอะไรมาให้พร้อมนะแตงเพราะว่าตอนนี้ที่นี่แดดค่อนข้างแรงค่ะ แต่ถ้าใครจะเดินทางไปพื้นที่อื่นก็ต้องเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยความกดอากาศสูงได้แผ่ลงมาปกคลุมบ้านเราแล้วค่ะ แล้วก็จะปกคลุมต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 23 มีนาคมนี้เลย ประกอบกับช่วงนี้นะคะ มีคลื่นกระแสลมตะวันตกจากเมียนมาพัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือด้วย 2 ตัวการนี้มาเจอกับอากาศร้อน ก็เลยทำให้บ้านเราในหลายพื้นที่มีโอกาสเจอพายุฤดูร้อนค่ะ ทั้งในภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสานค่ะ
ค่ะ อย่างเมื่อวานนี้นะเตยก็สร้างความเสียหายในหลายพื้นที่ของทางภาคอีสานเลยค่ะ อย่างเช่นที่อุดรธานีและนครราชสีมานะคะ เพราะฉะนั้นลมฟ้าเตือนภัยวันนี้ค่ะ จึงต้องขอเตือน 25 จังหวัดนะคะ ในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคตะวันออก ต้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกด้วยนะคะ
ค่ะ และเวลาเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะแตงอีกเรื่องที่ต้องระวังค่ะ ก็คือพวกป้ายโฆษณาต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงรวมถึงงดใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดด้วยนะคะ
ค่ะ ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนค่ะ โดยที่ภาคเหนือนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรง20%ของพื้นที่ ทางด้านภาคอีสานนะคะ มีฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่ รวมถึงมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกได้นะคะ ส่วนทางด้านภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ มีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ภาคกลางมีฝน20%ส่วนทางภาคตะวันออกมีฝน30%ค่ะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ มีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่งอยู่ที่10%และทะเลมีคลื่นลมสงบค่ะ ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสที่จะเจอฝนอยู่ที่20%และยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะ ส่วนบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ตอนนี้พบการก่อตัวของพายุ depression อยู่ 2 ลูกนะคะ ลูกแรกเนี่ยอยู่ทางตอนใต้ของอินโดนีเซียค่ะ ลูกนี้ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีทิศทางเบี่ยงเบนไม่ขึ้นฝั่งค่ะ แต่ว่าอีกลูกหนึ่งค่ะที่อยู่ทางตะวันออกของฟิลิปปินส์ ลูกนี้เนี่ยคาดว่าจะขึ้นฝั่งที่เกาะมินดาเนาในคืนนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะทำให้มินดาเนามีฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันได้ค่ะ
ค่ะ จริงๆ ช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงหน้าร้อนของฟิลิปปินส์นะเตย ก็เรียกได้ว่าเป็นพายุหลงฤดูนั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับลมฟ้าพยากรณ์ คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
อย่าลืมมาตรวจสอบกับแฝดลมฟ้าพยากรณ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แหมมาเที่ยวทะเลนี่สดชื่นจริงๆเลยนะเตย ใส่แว่นก่อนดีกว่า